SunitJo Travel Channel นะครับ อืม วันนี้มานั่งกิน
ราคาเขา ป้ายังมีไอ้เบอร์ไอ้ดนตรีสดมันอยู่หรือเปล่าลูกค้าเขาจะเอา
บะหมี่เออไม่ใช่ เขาเรียกว่าเกี๊ยวหมูแดงนะครับ เกี๊ยวหมูแดงของป้าจิ๊ดนะฮะ วันนี้เขามีเมนูใหม่ขึ้นมานะครับ อืมดูครับ เขาทำเขาเองแหละป้าจิ๊ด มันไม่ใช่หมูแดงแล้วเขาหมูย่างเขานะ ต้องมาวาไปชิมด้วยน่าทานมากนะครับ
อืม
ดูสีสันนะ อ่ะ ถ่ายให้หน่อย ต้องต้องอยู่ไกลหน่อยไกลๆนะ ชิมนะครับ อืม น้ำซุปที่กลมกล่อม แล้วก็ หมู หมูเขาไม่ได้ใส่สีนะ แต่เป็นหมูที่ว่า ไม่ได้เรียกว่าหมูแดงหรอก เป็นหมูย่างของแกนะ อร่อยมาก เราชิมเกี๊ยวนะครับ นี่เกี๊ยวเลย เกี๊ยวนี่ห่อเอง เกี๊ยวก็ห่อเอง
ห่อกับกระดูกอ่อนหรือเปล่าคะ
มันมีต้มกระดูกอ่อนเนอะ
ไม่ใช่ว่าเกี๊ยวเขาห่อกับกระดูกอ่อนหรือเปล่า
อืม อืม เกี๊ยวหมูแหละ เขาใส่ผักอันนี้ด้วยเนาะ ผักกะหล่ำที่เป็นหัวเล็กๆ
ไม่ใช่เขาเรียกเรียกว่าผักอะไรนะ ผักอะไรไม่รู้นึกชื่อไม่ออก
อืม <laughs> มีนี่ด้วย ชาดำเย็น
ชาเย็นชาเย็นไม่ใช่ชาดำเย็น
ชาเย็น เย็นชา
พอแล้วนะ
เดี๋ยวคราวหนึ่ง อืมเต็มคำเลย กินแบบนี้นะ
แต่ที่มาอยากจะทำโทษเขาอยู่นะเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวคิดวิธีทำโทษก่อน
อืม
ไม่ได้
อืม ดูนิ้วโป้งสองนิ้วเลย อืม เด็ดเด็ดเด็ดโอเคเลย อร่อยครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ เอ่อ อ้าว ยังถ่ายคลิปไม่เสร็จไม่มีคนมาล้วงจับไปโอ้ตายแล้ว คุณจันนี่มาครับ อือสุดยอดเลยครับ ไม่เป็นไรครับ กินกันเองครับ สวัสดีครับ